วิธีการเรียนรู้ที่ดีที่สุด แม้เราจะไม่ได้ไปลงคอร์สราคาแพงๆก็ตาม หลายคนนะคะมองว่าหากเราต้องการได้ความรู้ดีๆ เราต้องไปเสียเงินลงคอร์สแพงๆสิกำลังจะบอกทุกคนนะคะว่าไม่จำเป็นค่ะ ทุกอย่างอยู่ที่ใจเราล้วนๆ หากว่าเราต้องการเรียนรู้เรื่องใดก็ตาม ณ ตอนนี้นะคะ ครูโค้ชเอยที่ออกมาแบ่งปันความรู้ดีๆ เยอะมาก ประเด็นสำคัญอยู่ที่ว่าเราต้องการความรู้นั้นจริงๆหรือเปล่า ถ้าเราต้องการความรู้นั้นจริงๆ เราเรียนรู้แค่เล็กน้อย เราก็ได้ความรู้แล้ว ประเด็นหลักสำคัญนะคะ เมื่อเรามีความรู้นั้นแล้ว เรา เอาไปปฏิบัติ หรือเปล่า นั่นแหละถือว่าเราได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่เหมือนของบริษัท unileverlife ที่ตุ๋มทำธุรกิจอยู่ มี Academy ที่ให้เราสามารถเรียนรู้ได้แบบฟรีๆ ความรู้เรื่องของสุขภาพของความงามดิจิตอล Unilever มีให้หมด ทักษะทางด้าน Life Skill ทักษะของชีวิต หรือแม้แต่ทักษะของการเป็น Leadership นี่คืออีกขุมพลังหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเรียนรู้ได้ หลักสำคัญนะคะ เมื่อเรารู้แล้ว เราเอาไปปฏิบัติไหม ถ้าเราเอาไปปฏิบัตินะคะ ผลลัพธ์เกิดขึ้นแน่นอน เราจะมีรายได้เข้ามาหาเราแน่นอน และเราก็ค่อยๆสะสมนะคะ สะสมรายได้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ วันหนึ่งเราก็สามารถไปลงคอร์สแพงๆกับครูโค้ชที่เรารู้สึกว่าอยากจะไปลงจังเลยกับคนคนนี้ ไม่ว่าจะเป็นช่วงอายุไหน การเรียนรู้จะเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด จะพัฒนาเราให้เติบโตไปข้างหน้า และต่อยอดให้เราเป็นคนที่เก่งที่สุดในสายตาของเรา เรียนรู้เติบโตไปด้วยกันนะคะ Wellbit for Life แค่เปลี่ยนความคิดชีวิตเราก็เปลี่ยนแล้วค่ะ